สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะจะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระอังคารค่ะ เพราะดาวพระอังคารจะทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 6 กันยายนนี้แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวอีกดาวหนึ่งค่ะ ที่มีความสำคัญทางโหราศาสตร์ ลักษณะของดาวพระอังคารก็จะหมายถึงความแข็งนะคะ ไม่ยอมคน เป็นคนเปิดเผย ลักษณะจะเป็นลักษณะที่ตรงไปตรงมา มีความสู้ มีความลุย มีความกระฉับกระเฉงว่องไว และมีความกล้านั่นเองค่ะ นอกจากนั้นดาวพระอังคารยังมีความหมายว่าเป็นดาวสุขภาพ เป็นดาวของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารในครั้งนี้ มาอยู่ที่ราศีกันย์ส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอน มีผลโดยตรงหรือมีผลโดยทางอ้อม เชิญเข้าไปรับชมรับฟังในคลิปกันได้เลยค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรยกย้ายแบบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะ ในวันที่ 6 กันยายน ปี 2564 นี้ ดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ และตำแหน่งที่ดาวพระอังคารได้นั่นก็คือมหาจักรนะคะดาวพระอังคารจะใช้ระยะเวลาในการโคจรทั้งหมด 45 วันค่ะ แสดงว่าดาวพระอังคารจะอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 20-21 ตุลาคมเลยก็ว่าได้ค่ะ ได้มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธดาวการเงินแบบนี้ และได้ทำมุมตรีโกณไปยังดาวพระเสาร์นะคะ โอกาสในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนค่ะ จิตใจการกระทำการนึกคิดความคิดทุกอย่างของคุณจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินมากเป็นพิเศษนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะคิดจะเขียนจะอ่านจะวางแผนจะลงทุนอะไรคุณจะนึกถึงผลประโยชน์คุณจะนึกถึงความคุ้มค่าคุณจะนึกถึงกำไรนะคะนึกถึงผลตอบแทนประมาณนั้นค่ะเรียกได้ว่านึกถึงแต่เรื่องของเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษเลยในช่วง 45 วันตรงนี้นะคะและชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานออนไลน์นะคะหรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆจะมีมุมดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะจะได้รับข่าวดีนะคะซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการงานก็ได้แล้วก็ต่อยอดมาที่เรื่องของการเงินนั่นเองนะคะรวมถึงเงินที่ได้จากผู้ใหญ่เงินที่ได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เป็นไปได้ค่ะเพราะดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณเป็นทั้งดาวโชคลาภเป็นทั้งดาวการเงินได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระอังคารแบบนี้โอกาสทั้งเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้มาง่ายๆมีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษเงินฟลุกๆเข้ามานะคะต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่ดีจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลา 45 วันตรงนี้สมัยอยากจะให้คุณมุ่งไปที่เรื่องของการหาเงินหาทองหาช่องทางทำเงินหาโอกาสการทำงานนะคะต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่ดีมันมีแนวโน้มมันมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอย่างที่สมัยบอกไปนะคะซึ่งโชคลาภตรงนี้เนี่ย อาจจะมาในรูปแบบของเงินหรืออาจจะมาในรูปแบบของงานหรืออาจจะมาในรูปแบบของการช่วยเหลือการให้คำแนะนำการให้คำปรึกษาก็เป็นไปได้นะคะซึ่งกลุ่มเหล่าที่กลุ่มที่สมัยพูดไปว่าคำแนะนำคำปรึกษาเนี่ยก็จะมาจากบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณบุคคลที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณนะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือหัวหน้างานญาติพี่น้องประมาณนี้นะคะนอกจากนั้นค่ะเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ของคุณตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านจะเป็นตัวเลขที่นำโชคมาให้คุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะลองดูได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเผื่อจะมีโชคฟลุกๆเผื่อจะมีโชคพิเศษเกิดขึ้นสำหรับคุณในระยะเวลา 45 วันตรงนี้ค่ะสำหรับในเรื่องของการงานก็ไม่น่าห่วงนะสำหรับชาวสิงห์ค่ะการงานจะมีความเข้าที่เข้าทางลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความน่าเชื่อถือมีเครดิตเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานบริษัทเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะจะมีชื่อเสียงจะมีผลงานที่เป็นตัวเป็นชิ้นโบแดงเป็นตัวโดดเด่นของคุณประมาณนี้ค่ะเป็นที่ยอมรับให้กับลูกค้าให้กับหัวหน้างานเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีหน้าร้านนะคะมีธุรกิจเป็นของตัวเองต้องบอกเลยว่าการค้าการขายก็จะเริ่มขยับดีมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเลยนั่นก็คือดาวพระอังคารนะคะที่โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนการเงินก็จริงค่ะแต่ทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะและไม่พอเท่านั้นดาวพระอังคารยังทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นั้นก็ถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งคู่ค่ะและดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะการถูกหลอกถูกโกงเพราะอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะคิดจะอ่านจะทำอะไรนะคะคุณจะนึกถึงผลประโยชน์นึกถึงผลตอบแทนนึกถึงกำไรนึกถึงเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ตรงนี้ถือว่ามันอาจจะเป็นจุดอ่อนก็เป็นไปได้นะที่ให้มีคนเข้ามาชักชวนชักจูงคุณเอาผลประโยชน์มาหลอกตาหลอกใจคุณมาล่อตาล่อใจคุณนะคะทำให้คุณตาลุกตาวาวนะคะเกิดเอาเงินไปร่วมลงทุนด้วยแล้วแต่ปรากฏว่าเงินกลับกลายเป็นสาบสูญสูญหายไปเลยเป็นไปได้นะคะต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้ดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะและอีกประการหนึ่งค่ะใครที่มาหยิบยืมเงินคุณในช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์จ่ายช้าเลื่อนจ่ายนะคะไม่เป็นไปตามกำหนดอย่าคาดหวังคำพูดอย่าคาดหวังลมปากจากคนอื่นนะคะรวมถึงอย่าคาดหวังการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นมากจนเกินไปเราควรเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะอย่าไปให้คนอื่นหรือว่าอย่าให้ความคาดหวังกับใครมากจนเกินไปไม่งั้นมันจะเสียความรู้สึกเปล่าๆนะชาวลัคนาราศีสิงห์อะไรที่ทำเองได้ก็ให้ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะนะและในช่วง 45 วันนี้นะคะเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้อีกนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเหตุการณ์ที่ข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับทรัพย์สินอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถอาจจะมีการตกแต่งต่อเติมหรือกำลังก่อสร้างอยู่ก็ตามแต่รวมถึงรถอาจจะต้องมีการซ่อมแซม maintenance ต่อประกันต่อภาษีเกี่ยวกับรถมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะหรืออาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของคุณอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีการเสียนะคะคุณก็อาจจะซื้อเครื่องใหม่มาหรืออาจจะต้องนำไปซ่อมอะไรอย่างนี้นะค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ